สวัสดีครับอยู่กับช่องน้าหนุ่ม Upgrade นะครับวันนี้น้าหนุ่ม พามาอยู่ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับวันนี้น้าหนุ่มจะพามา เยี่ยมบ้านเจ้าปู่เจ้าย่า
ขอเชิญพี่น้องเราเลยนะครับ
วังค่ะ
ตาม
นี่ฮะเจ้าปู่เจ้าย่าคือเจ้าปู่ศรีสุโธนะครับ
คำแนะนำของเจ้าหน้าที่นะครับไม่ว่าจะเป็นที่อส
แล้วก็เจ้าย่าศรีปทุมมาครับที่นี่คือ
คุณพี่ชรทนะครับคอย อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องเรานะครับผู้ที่
คำชะโนด
เดินทางเข้าไป
นะครับผมพามาที่
สักการะปู่ย่าของเราด้านในนะครับก็
วังเขาเรียกว่าวังนาคิน
วัง
ปฏิบัติ
นะวัง
นาคี
ตามกฎระเบียบนะครับในการที่
พญานาคนะครับ ซึ่งเป็นที่มีตำนานกล่าวขาน
เราจะไม่เข้า วัดนะครับก็ขอเชิญนะครับก่อนจะเดินทางเข้าไปก็
ล่ำลือยาวนานมากนะฮะเป็นที่เคารพสักการะของ
ถอดรองเท้า ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเดินทางเข้าไปนะครับระยะ
หลายๆคนนะครับ
ชาวอีสาน
ทางด้านในก็
แล้วก็ผมคนหนึ่งที่
50 นะครับต่อเมตรนะครับ
เคารพแล้วก็ ศรัทธานะครับในองค์พ่อพญานาคนะฮะวันนี้ก็เลยมาอุดรแล้วก็แวะมา กราบไหว้นะฮะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเลยใครที่ยังไม่เคยมาเที่ยวนะฮะ
ร่วม ทำบุญนะครับปล่อย
ลองมาดู ไปตามน้าหนุ่มไปเลยครับ
ปลา นะครับเป็นกิโล
ไปกันเลย
หรือท่านจะ
จะเป็นป่าชะโนดนะครับจะเป็นเกาะที่ลอยน้ำอยู่ นี่ครับ สองฝั่งของราวสะพานก็จะเป็น <coughs> ทำเป็นลำตัวพญานาคนะครับ นี่ ก็มีผู้คนมากมายครับหลั่งไหลเข้ามา ด้วยแรงศรัทธานะครับนะ เคารพนับถือต่อเจ้าปู่นะฮะมาขอพร ให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีสุขนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าสู่ป่าชะโนดนะฮะ ต้นชะโนดคล้ายๆต้นตาลต้นมะพร้าว รวมกันนะเนี่ยฮะสูง ลิบเลยครับ เป็นป่า ต้นชะโนดนะครับ นี่ฮะ จะเป็นต้นสูงไป สัมมาสัมพุทธัสสะ
กล่าวคำบูชาตามนะครับกายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิปดี
นาคาธิปดี
ศรีสุทโธ
ศรีสุโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมานาคี
ปทุมมานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ปูเชมิ
โอเชมิ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง อันนี้เป็นต้นมะเดื่อใหญ่นะฮะ บอกว่าอายุเป็นร้อยๆปีเลยนะครับดู ต้นใหญ่มากกิ่งก้านสาขาท่านนี่โอ้โหดูดิฮะ นี่ครับ อายุนับเป็นร้อยปีนะฮะต้นมะเดื่อ
แขนมันจักนั่นนานว่าละ
ดูฮะนี่มีกระรอกอาศัยอยู่ด้วยนะ
เปล่ากินหลาย ออกมา
กระรอกตัวเป็นๆเลยครับ
เปล่ากินหลายแขนด้วย
หุ่นตัวหนึ่งอุ้ยตัวนั้น
นี่นะ
ดูฮะ
อีกหน่อยไม่เคยเห็นเลย
ดูฮะ ป่ายังสมบูรณ์นะยังมีสัตว์อะไรนี่ตัวเงินตัวทองฮะโอ้ ดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศนี่โอ้โหเป็นป่าที่เหมือนป่าดงดิบเลยนะฮะร่มรื่นอากาศนี่เย็นชื้น ทั้งวันครับดูฮะ ต้นชะโนดจะสูงแบบโอ้โห สูงลิบเลยฮะ นี่เรากำลังเดินมาบริเวณ ที่เขาเรียกว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ นี่เขากล่าวขานว่าบ่อน้ำนี้เขาก็ ให้ ประชาชนทั่วไปนะครับตักเอาไป ดื่มแก้โรค นู่นนี่นั่นได้เอาเป็นน้ำมนต์ได้เป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่ฮะ เขาบอกว่าความยาวประมาณ4คูณ5คูณ5เมตร ประมาณ5คูณ5เมตรเขาบอกว่านี่นะฮะเป็น บ่อน้ำที่เชื่อม ยาวไปถึงแม่น้ำโขงเลยฮะเป็นทางที่เชื่อมระหว่าง เมืองบาดาลกับเมืองมนุษย์นะครับที่ เจ้าปู่ของเราครับ ท่านจะขึ้นมา สู่เมือง มนุษย์นะฮะคือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับ นี่ฮะโอ้โห นี่ครับ คือด้านหน้าของบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะฮะ สวยงามนะครับ ไงคุณ เขาตอนเข้าไปข้างในมีความรู้สึกไงบ้าง
ครั้งแรกที่หนูมาน่ะหนูสั่น แต่ครั้งนี้มาครั้งที่สาม ก็รู้สึกแบบ
เป็นยังไง บรรยากาศข้างในดูเย็นๆ
ศักดิ์สิทธิ์มาก ศักดิ์สิทธิ์จริงๆค่ะ
ตอนนี้เราออกมาแล้วนะฮะ
ค่ะ
ไปเดี๋ยวกลับกันละเดี๋ยวไปดู ด้านหน้ากัน สบายใจแล้วฮะ ได้แวะ มากราบปู่กราบย่านะครับขอพร นี่ครับเรากำลังเดินออกไปแล้ว
วันนี้เรามาตรงกับวันที่หนึ่ง แต่ว่าเราไม่ได้ตั้งใจจะมาตรง
ไม
ที่หนึ่ง่ใช่
ได้มาขอหวยนะ
ใช่เพราะว่าเราเคยขอพรปู่กับย่าไว้มีโอกาสมาอุดรก็เลย มาไหว้ท่าน นะคะ
ก็พยายามจะมาทุกๆครั้งนะครับที่มาอุดร แวะมาเยี่ยมปู่เยี่ยมย่า เอาละครับก็
ด้านในนะครับเราก็ ดูนะครับ
หมดคลิป สำหรับวันนี้แล้วนะฮะผมพาไปดูบรรยากาศข้างในไปกราบไหว้ปู่กับยายกับไหว้ย่านะฮะเป็นที่เรียบร้อยบรรยากาศนี่
ถ้าทำเป็นกลุ่มเป็นคณะนะครับจะใช้ประมาณ 9 เสียงนะครับขอ กับพ่อปู่แม่ย่าของเราก็เชิญจุดนี้นะครับ
เดี๋ยวนี้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปแล้วนะครับถ้าใครว่างผ่านไปผ่านมาจังหวัดอุดรนะครับก็แวะมาได้อำเภอบ้านดุงนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้พวงมาลัยนะครับ ก็ขอเชิญ ญาติธรรมพี่น้องเรานะครับเดินทางมาแล้วนะครับก็
มาที่เขาเรียกว่าอะไรนะคำชะโนดนะครับ
ค่ะคำชะ
ขอทุกท่านได้เดินทาง
มากราบ
โนด
เข้าไป
ไหว้ขอพร
วังนาคิน
กราบไหว้ด้านในนะครับก็ขอเชิญนะครับบูชาดอกไม้พวงมาลัยนะครับ
วังนาคินนะฮะปู่ ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา
ตรงนี้ ก็จะเป็นของทางวัดของเรานะครับ
ได้นะครับที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรนะฮะอย่าลืม แวะมากัน เยอะๆนะฮะ ส่งเสริม
เพื่อท่านจะได้
การท่องเที่ยวของไทย
สำเร็จรวดเร็วนะครับก็มาก็จะแตกต่างกันนะครับก็ตัวนี้เป็นตัวแทน
คลิปนี้อย่าลืมสุดท้ายนะฮะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้าหนุ่ม
ในการขอในการกราบไหว้ของ
Upgrade ด้วยนะครับลาไปก่อนขอให้ทุกคน
พ่อปู่แม่ย่าของเราด้านในนะครับ
มีโชคมีชัยสุขภาพแข็งแรงเลยทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ก็ขอเชิญ พี่น้องเรานะครับไม่ว่าจะเป็นดอกไม้พวงมาลัยนะครับ